สวัสดีค่ะทุกคนคะพี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าพี่แขกทำขนมอะไรไปขายตลาดนัดบ้างนะคะ ขนมแต่ละอย่างนี้พี่แขกก็จะทำสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ถ้าขนมอันไหนขายดีเราก็จะทำทุกวันนะคะ อันไหนที่ว่าขายไม่ดีหรือว่า สามารถเก็บได้หลายวันเนี่ยเราก็จะทำสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำอะไรไปขายบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูพี่แขกเป็นครั้งแรกนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสูตรขนมดีๆนะคะ
วันนี้เช้ามาพี่แขกก็จะเริ่มทำสาลี่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีขนมเปี๊ยะค่ะวันนี้ ขนมเปี๊ยะก็จะห่อกับ ลูกน้องนะคะ อีกคนนึงค่ะ ก็ถ้าช่วยกันสองคนก็จะไวขึ้นนะคะ ส่วนพี่อีกคนนะคะ ก็จะลงชิฟฟ่อนค่ะตอนนี้ ขนมเปี๊ยะที่พี่แขกทำก็จะมีไส้ถั่วไข่เค็มกับเผือกไข่เค็มค่ะ ไส้ที่ ใส่นะคะ เป็นไส้สำเร็จรูปค่ะ ที่ซื้อมาโลละแปดสิบบาทค่ะ เนื่องจากพี่แขกทำขนมหลายอย่างนะคะ เลยไม่ได้ทำไส้เองค่ะ เนี่ยก็จะปั้นไส้นะคะ แล้วก็อบควันเทียนและแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ ก่อนทำพี่แขกกับลูกน้องก็ล้างมือให้สะอาดแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาใส่ถุงมือปั้นขนมเปี๊ยะเนี่ยจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็จะช้ามากเลย ส่วนมากพี่แขกก็ จะเป็นคนรีดนะคะ แบ่งแป้งรีดแป้งค่ะ ลูกน้องก็จะเป็นคนห่อนะคะ ขนมเปี๊ยะที่พี่แขกทำเนี่ยก็จะออกแนวไส้ทะลักหน่อยนะคะ ประมาณว่าไส้เยอะค่ะ แป้งน้อย ก็เวลาห่อก็จะไม่ค่อยมิดนะคะ อาศัยว่าเอ่อห่อไวค่ะ แล้วก็ได้ทำขนมหลากหลายอย่างค่ะ ลูกค้าจะได้มีตัวเลือกค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วพี่แขกก็จะเรียงใส่ถาดนะคะ อ่า เมื่อ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทาไข่แดงกันค่ะ ทาเสร็จเดี๋ยวก็จะทำสัญลักษณ์นะคะ ของแต่ละไส้ค่ะ ของพี่แขกก็จะใช้เป็น ถ้าเป็นไส้ถั่วก็จะแต้มด้วย สีชมพูนะคะ ถ้าเป็นไส้ เอ่อเผือกก็จะแปะด้วยงาดำค่ะ อ่า เมื่อเราใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็นำไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ระยะเวลาการอบก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าพี่แขกจะใช้ เอ่อ ดูสีขนมเอาค่ะ อ่า ระหว่างรอขนมสุกพี่แขกก็จะมาตัดเค้กไข่ญี่ปุ่นค่ะ อันนี้พี่แขกก็ทำไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พี่แขกก็จะตัดได้ประมาณ สิบสอง กล่องนะคะ ถาดนี้ พี่แขกจะเน้นทำอย่างหนึ่งไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเออเน้นที่ชนิดของขนมนะคะ ทำให้หลากหลายอย่างค่ะ เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ซื้อไปใส่บาตรด้วยนะคะ จะได้มีตัวเลือกค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิฟฟ่อนค่ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่กับใบเตยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแพ็คสาลี่ทิพย์ค่ะ อันนี้ก็ทำไว้ช่วงเช้าเหมือนกันค่ะ อ่า อ่า ตอนนี้ขนมเปี๊ยะของพี่แขกก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกเอ่อจะเอาไปเป่าพัดลมค่ะ เพื่อที่ให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวจะอบควันเทียนค่ะ ตอนนี้ขนมปังที่ตีก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แขกก็จะมาตัดขนมปังค่ะ ให้ลูกน้องปั้นนะคะ ส่วนพี่อีกคนนึงเขาก็จะนั่งห่อชิฟฟ่อนอยู่ค่ะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราปั้นขนมปังเสร็จ เราก็จะมาช่วยกันใส่ไส้นะคะ เราก็จะช่วยกันสามคนเลยค่ะ เวลาใส่ไส้เนี่ยค่ะ พี่แขกก็จะใส่ไส้ไส้ไส้กรอกกับเนยสดนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนไส้พวกลูกเกดหมูหยอง เอ่อ ชาไทยหรือว่าสังขยาเนี่ย เอ่อ ลูกน้องจะเป็นคนใส่นะคะ ไส้กรอกของพี่แขกก็จะใส่แค่ครึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าเราขายแค่ห้าบาทค่ะอ่า เดี๋ยวพอเราใส่เสร็จนะคะ ก็จะคลุมด้วยถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้จนกว่าจะขึ้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวค่อยอบค่ะ ระหว่างที่รอขนมปังขึ้นนะคะ พี่แขกก็จะมาเรียงขนมเปี๊ยะใส่หม้อค่ะ เพื่ออบควันเทียนหลังจากที่พี่แขกเสร็จภารกิจการเรียงขนมเปี๊ยะใส่หม้อแล้วนะคะ พี่แขกก็จะแพ็คสาลี่ทิพย์ค่ะ แล้วก็ม้วนแยมโลนะคะ แล้วก็ตัดใส่กล่องค่ะ อ่า เมื่อใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทิ้งให้เด็กๆเขาเป็นคนแม็กไปนะคะ พี่แขกก็จะมาม้วนโรส้มค่ะ วันนี้ก็จะแบบม้วนแบบด้านในนะคะ โชว์ผิวหน้าของแยมโลค่ะ วันนี้ก็จะม้วนเป็นสองไส้นะคะ two in one เลย เป็นไส้ครีมแล้วก็แยมส้มค่ะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ม้วนได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ตกแต่งนิดหน่อยค่ะ เพื่อ เอ่อ จูงใจให้ลูกค้าแบบ อยากซื้อนะคะ อ่า ตัดเสร็จแล้วพี่แขกก็จะเรียนเจ้าโลส้มเนี่ยใส่กล่องนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลูกเกดนิดหน่อยค่ะ เพื่อความน่ารักน่ารับประทานค่ะ แต่ระหว่างนี้ เอ่อ ลูกน้องเขาก็อบขนมปังอยู่นะคะ ขนมปังตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไส้สังขยาค่ะ มีหลายไส้นะคะ พี่แขกก็จะถ่ายเป็นบางส่วนนะคะอันนี้ก็เป็นขนมปังเหมือนกันค่ะ พี่แขกตั้งชื่อว่าขนมปังภูเขาไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นเนยสดกับไส้กรอก ขนมปังก็จะทิ้งให้ลูกน้องใส่ไปนะคะ พี่แขกก็จะมาตัดฟรุตเค้กค่ะ อันนี้ก็ตัดฟรุตเค้กเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงแก้วค่ะ แพ็คเป็นชิ้นเดี่ยวๆนะคะ อ่า ฟรุตเค้กเราก็จะตัดเฉพาะตอนเย็นแล้วเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัดช่วงที่ร้อนเนี่ย ผลไม้เขาจะ เอ่อ ฉีกขาดนะคะ ไม่ค่อยเซ็ตตัวค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ถุงแก้วแบบนี้นะคะ อ่า แพ็คฟรุตเค้กเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่แขกก็จะกระโดดไปเปิดหม้อขนมเปี๊ยะนะคะ ที่อบควันเทียนไว้ค่ะ แล้วก็จะมาแพ็คใส่ถุงค่ะ ถุงละแปดลูกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ขนมเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงกล่องพร้อมขายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังหน้าช็อกโกแลตหน้าถั่วแดง ถั่วเหลือง ชาไทยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะแพ็คเป็นถุงใหญ่ค่ะ ยี่สิบบาท อันนี้ชิ้นละห้าบาท ค่ะ แล้วก็คราวนี้ก็จะมาตัดเจ้าตัวบัตเตอร์กันบ้างนะคะ พี่แขกทำเป็นรสวานิลาแล้วก็ผสมช็อกโกแลตนะคะ ตัดเสร็จพี่แขกก็แพ็คใส่ถุงจีบหกคูณเก้าค่ะ ใส่ถุงละสามชิ้นค่ะ เจ้าบัตเตอร์เค้กเนี่ยพี่แขกต้องทำขายทุกวันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ลูกค้าบอกว่าอร่อย อืม พูดถึงเจ้าบัตเตอร์เนี่ยพี่แขกก็มีความปลื้มใจเล็กๆนะคะ ในการขายบัตเตอร์ค่ะ เพราะว่าพี่แขกขายอยู่ที่ตลาดนัดลาดกระบังนะคะ หลังตลาดก็จะเป็นโรงแรมค่ะ ก็จะมีทัวร์มาลงนะคะ ก็เรื่องก็มีว่ามีฝรั่งสามคนนะคะ เอ่อ มาแวะร้านพี่แขกนะคะ แล้วก็ซื้อบัตเตอร์ไปหนึ่งถุงค่ะ เขาก็เดินกันไปกินกันไปนะคะ แล้วก็อีกประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะ ฝรั่งกลุ่มนี้เขาเดินกลับมาอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ซื้อเพิ่มไปอีกหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็เขาก็เดินเดินไปอีกนะคะ แล้วผ่านมาอีกสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีค่ะ เขาก็กลับมาซื้ออีกสองถุงนะคะ พี่แขกก็แบบดีใจว่า เอ้ย ฝรั่งขนาดแบบว่าต้นกำเนิดพวกบัตเตอร์พวกเค้กเนี่ยมาจากประเทศเขา เขายังแบบกลับมาซื้อ เออ มันก็แบบเป็นความปลื้มใจอย่างนึงค่ะ อ่ะ ตอนนี้พี่แขกก็โม้จบแล้วนะคะ ขอหันกลับมาใส่เศษขนมนะคะ อันนี้พี่แขกไม่ได้งกนะคะ แต่เราเอ่อทำทุกอย่างนะคะ ให้มันเป็นเงินค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แค่สองถุงเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ขายชิ้นละสิบบาท อันนี้ก็ขนมปังเหมือนกันค่ะ เป็นไส้แยมโลค่ะ สำหรับวันนี้พี่แขกก็ต้องขอตัวไปขายของก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ